ก้าวกระโดดเลยเนี่ย ไม่ใช่ part นี้เท่าไหร่นะ แต่ก็อันนี้ไล่ไปตาม step แล้วเนาะเดี๋ยวพวกเรางง อ่ะ อันนี้ก็ยังเป็น อันนี้จะเป็นเช็คเรื่องของ if clause เขาเรียก if clause หรือว่า conditional sentence conditional sentence โดยประโยคแบบนี้เขาเรียกว่าประโยคเงื่อนไขเนี่ยประโยคเงื่อนไข โดยมันจะมีทั้งหมด 4 แบบนะ4 pattern แต่ที่จำเป็นจะต้องดูเนี่ยที่เป็นเงื่อนไขที่แบบกำหนดไว้สมมุติฐานไว้เนี่ยจะเป็นแบบ 3 แบบนะเพราะว่าเขาจะเรียกแบบที่หนึ่งว่าเป็น zero pattern zero pattern ก็คือแบบสิ่งที่เป็นจริงในทั่วไป เช่นเมื่อเราเอาอะไรอ่ะ เมื่อเอาน้ำแข็งไปตากแดด น้ำแข็งจะหลอมเหลวอย่างเงี้ย it melts อย่างนี้เป็นต้นนะมันเป็นความจริงทางวิทยาศาสตร์ดังนั้นวิธีจำให้จำเป็นเพลงนี้ว่าเพลงทำนอง Happy Birthday นะ If you leave me I will cry เหมือนเคยสอนไปอย่าง If you left me I would die. If you had left me only, if you had left me only, I would have cried and died. อันนี้นะให้ดู pattern ของกริยาที่ใช้ ถ้า pattern ที่หนึ่งเป็นไง If you leave me, I will cry. If you left me, I would die. If you had left me only, I would have cried and died. ก็จะเป็น if ตามด้วย subject ตามด้วย verb ช่องหนึ่งข้างหลังจะเป็น subject ตามด้วย will ตามด้วย verb infinitive verb infinitive เป็นยังไงก็คือ verb ที่ไม่ผันลูก โอเคไหมช่องหนึ่งเนี่ยมันยังมีผันตามประธาน ว่าถ้าเป็นประธานเป็นเอกพจน์หรือ singular มันก็ต้องเติม s es นะต่อมา if you left leave กลายเป็น left แสดงว่าเป็น subject ตามด้วย verb ช่อง2นะตามด้วย verb ช่อง 2 ข้างหลังเป็นอะไร subject ตามด้วย would would นี่เป็นรูปอดีตของช่องของคำว่า will นะแต่มันก็ยังตามด้วย infinitive คือ verb ไม่ผันเหมือนเดิมนะต่อมาแบบที่ 3 คือ If you had left me only, I would have cried and died. Subject ตามด้วย had ตามด้วย verb ช่อง 3นะ had ตามด้วย verb ช่อง 3 จะมี only หรือไม่มีก็ได้นะซึ่งในข้อสอบบางทีมันจะมี if only ติดกันเลยนะต่อมา subject ตามด้วย Would ข้างเนื่องจากตัวเงื่อนไขมันเป็นแบบนี้ มันก็ต้องตามด้วยสิ่งนั้น แต่ว่า would มันบังคับให้กริยาตามมามันต้องเป็น infinitive มันเลยต้องเป็น have แล้วก็ตามด้วย verb ช่อง 3 นะ ซึ่งความแตกต่างกันก็คือแบบที่ 1 เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ เป็นไปได้ ถ้าเธอจากฉันไปนั้น ฉันจะร้องไห้เนี่ยเป็นไปได้ และยังไม่เกิดขึ้นในตอนนี้ แต่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ต่อมา ส่วนนี้ ทะเลาะกันอยู่แล้ว if you left me I would die อันนี้เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ซึ่งส่วนใหญ่เขาชอบนี่ชอบใช้แบบ if I were you ถ้าฉันเป็นเธอ อย่างอันนี้เราฝึกกันตั้งแต่ประมาณ ถ้าเราเป็น Miss Universe ใช่ไหมif I were the Miss Universe เนี้ย ปกติ I จะใช้กับ was แต่ในกรณีเนี้ยใช้ were นะคือการสมมุติที่เป็นไปไม่ได้ โอเค ต่อมา อะไรอีก If you had left me only I would have cried and died อันนี้คือไม่ได้เป็นไปกูใช้เล่นกับคำแบบนี้ก็คือมันผ่านไปแล้ว แล้วมันไม่ได้เกิดขึ้น นะไม่ได้เกิดขึ้นไม่ได้ เป็นไป โอเค สิ่งนี้ไม่เกิดขึ้น คือแบบโอ๊ยตอนที่เราทะเลาะกันนึกถึงย้อนไปความหลัง ตอนที่เราทะเลาะกันนะ ถ้าเธอจากฉันไป ฉันคงร้องไห้แล้วก็ตายแน่แล้วแน่เลย แต่ดีนะ เธอไม่ได้จากฉันไป โอเคไหม ฉันก็โอเคเนี่ยดังนั้นอันนี้ เรารวย ตอนนี้เรารวยปะ น่าจะยังเนาะเลย แสดงว่าตรงข้ามกับความจริงในปัจจุบันถูกไหม ตรงข้ามกับความจริงในปัจจุบันก็คือเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ แบบไหนที่เป็นไปไม่ได้ ก็จะเป็น แบบไหน subject ตามด้วย verb ช่อง2 subject ตามด้วย would verb infinitive ดังนั้นตรงนี้ต้องเติมอะไรกับเติมอะไรwas ก็ช่อง2นั่นนี่ I ก็ใช้กับ was ถูกหรือเปล่า ไม่ถูกเนาะอันนี้มันเป็นไปไม่ได้มันจะใช้กับ were แล้วก็ข้างหลังก็เป็น would โอเคไหมใช้ pattern นี้นะ ซึ่ง ครูดิวที่เขาเป็นติวเตอร์ดังๆเนี่ย TOEIC เนี่ยเขาจะให้จำสูตรง่ายๆว่า if one will do if two would be เนี่ย แล้วก็ if had verb three would have three โอเค would have three.
เป็นแบบนี้แหละ would have three and if one will do one ก็คือ verb ช่องหนึ่ง ข้างหลังเป็น will แล้วตามด้วย infinitive ก็คือ do if two ก็คือถ้าตามด้วย verb ช่องสองข้างหลังจะเป็น would แล้วก็ be be นี่ก็คือ infinitive ของกริยานั้นๆ แล้วก็ต่อมา if subject had verb ช่องสามข้างหลังก็จะเป็น would have verb ช่องสามโอเคนะ ลองไปจดจำเองต่อมา When Mila arrived Mila arrived เมื่อเขามาถึง Mike ก็ได้ออกไปแล้ว อันนี้เขามาถึงเป็นอดีตด้วยนะ ระวังพวกนี้นะ ครูอาจจะเปลี่ยน tense เปลี่ยนความเป็นปัจจุบันความเป็นอดีตอะไรแบบนี้เพื่อดูเราแม่นไหมนะ ไม่ใช่ว่าเจอประโยคแบบนี้ปั๊บ ฉันตอบแบบนี้เลยนะ ระวัง เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่เวลาครูทำ tutorial แบบนี้พวกเราจะจำไปเลยว่ามันต้องตอบแบบนี้ตอบแบบนี้ ฉันไม่ทำแบบนั้น โอเคไหมครูไม่ทำแบบนั้นไมค์ออกไปแล้วอะออกไปแล้วเรียบร้อยต้องเป็นไร ออกไปแล้วเรียบร้อย มันเป็นช่องสองอีกอันหนึ่งก็เลยต้องเป็น had already left โอเค had already left ถึงบอกว่าให้ดูดีๆนะ บางทีมันไม่ใช่ตอบแบบนี้ดูอ๋ออันนี้เป็นปัจจุบันดังนั้นมันก็ต้องเข้าใจจริงๆ13 don't forget เวลาใช้เนี่ยมันจะมีการใช้ forget to do something กับเขาย่อแบบนี้นะ กับ forget doing something สองอย่างนี้ต่างกันยังไง Forget to do something แปลว่าลืมที่จะทำแสดงว่าทำไหมเท่ากับไม่ได้ทำไม่ได้ทำโอเค
ไม่
ส่วนอันนี้ลืมการกระทำลืมสิ่งที่ทำแสดงว่าทำไหมทำแต่จำไม่ได้ โอเคทำแต่จำไม่ได้ ลืมเป็นสนิทเลย เนี่ยอย่างสมมติอะไรอ่ะ คือมันจะลางๆอ่ะ มันไม่ได้จำไม่ได้ทั้งหมด มันจำได้ว่ามีเหตุการณ์นี้อยู่ โอเคไหมแต่เวลาเราสั่งแบบนี้อย่าลืมทำอะไร ที่จะทำถูกไหมอย่าลืมที่จะทำ the lights ไฟ before you leave the room ก่อนที่จะออกจากห้อง put off คือเลื่อนช็อต <laughs> ไฟช็อตเลย ไม่ใช่ ต้องเป็น to turn off นะ to turn off อันนี้น่าจะเล่นกับคำว่า close แต่ว่าปัจจุบันนี้มันถูกละ มันเป็นเนื่องจากว่ามันเป็นภาษาอังกฤษแบบ world English ต่อมา by the time Zoe finishes her assignment ณเวลาที่ Zoe เนี่ยเสร็จการบ้าน Peter ทำอะไร ก็น่าจะณตอนที่เธอทำเสร็จคือมันเป็นอนาคตนะแต่มันใช้แบบเป็นลักษณะเหมือนเงื่อนไขนะก็เลยใช้ will have left ก็จะออกไปเรียบร้อยแล้วโอเคไหม will have left อันนี้ก็เหมือนกันนะประโยคจริงไม่เหมือนนะไม่ได้เป๊ะตามนี้ The kitchen can be dirty ห้องครัวไม่สามารถสกปรกได้เลยเพราะอะไร the maid อันนี้แปลว่าเพื่อนก็ได้หรือว่าเป็นคนทำความสะอาดก็ได้นะ the maid ทำอะไรเพิ่งทำความสะอาดไปใช่ไหม maid กี่คนคนเดียวใช้ has หรือใช้ have
I had ค่ะ
ใช้ has just cleaned it โอเคก็เพิ่งทำความสะอาดมันไปต่อมาอันนี้ unless unless มีความหมายเท่ากับ if not เนี่ย unless เท่ากับ if not อ่านว่า unless เท่ากับ if not ก็คือ if แล้วก็ตามด้วยไม่เนาะ if dot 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 not if I dot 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 not อะไรแบบนี้ to the party I wouldn't have been so tired นะ I wouldn't have been ข้างหลังใช้ยังไงนะข้างหลังใช้ subject would แล้วก็อะไร have แล้วต้อง verb ช่อง3นะแสดงว่าข้างหน้าต้องเป็นยังไงข้างหน้าก็ต้องเป็นตามหลัง if เป็นอะไรนะ subject had verb 3ถูกไหมข้อไหนตาม pattern นี้
ข้อ B หรือเปล่าคะอาจารย์
yes ถ้าฉันไม่ไปคือไปมาแล้วแล้วก็รู้สึกเสียดายอ่ะถ้าฉันไม่ไปฉันคงไม่เหนื่อยขนาดนี้หรอกโอเคไหมต่อมาข้อ17 Has the bus arrived? Has the bus รถบัสมายังยังก็คือคำอะไร
Yet.
Yet ยังยัง yet ยัง yet ยัง yet ยังนะโอเคต่อมา Wendy is อะไร Paul to get up เขาต้องปลุกใช่ไหมปลุกก็คือเรียกนั่นแหละเนาะ saying คือพูดพูดทอมรู้เรื่องไหมต้องแบบ telling Tom เนี่ยต้องเป็น telling ไม่ต้อง telling to Tom นะโอเค telling Paul ไม่ใช่ telling Paul to get up โอเคต่อมา Mr. Tom have you sent that letter to Mr. Taylor? ได้ส่งจดหมายให้ Mr. Taylor หรือยังแจ็คบอกว่า yes I've I've อะไรทำไปเรียบร้อยแล้ว
Have already done.
Yes, I've already done yet done that ทำเรียบร้อยแล้ว ต่อไป 20 Is the hospital from the university? เขาอยากรู้ว่า โรงพยาบาลไกลจากมหาวิทยาลัยเท่าไหร่ ใช้คำว่า
How far?
How far ถ้า how long มันคือนานเท่าไหร่เนาะไม่ใช่ยาวเนาะโอเค how much how many ไม่ได้ โอเค ต่อมา 21 This building is quite old ตึกเนี้ยมันค่อนข้างเก่า มันสร้างเองได้ไหมไม่ได้ต้องถูกสร้าง แล้วถูกสร้างในปีนี้ต้องเป็นอดีตนะการทำให้ถูกสร้างก็คือตามverb to be ตามด้วย verb ช่อง 3นะจะแปลว่าถูกกระทำนะถูกกระทำด้วย verb ตัว 3 นั่นน่ะซึ่งไอ้คำว่า build เป็นช่องหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ช่องสองใช้ว่าอะไร build built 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 เปลี่ยนตัว d กลายเป็น t ใช่ไหมแล้วก็ built แบบนี้ build build built build build built ก็ดังนั้นอันนี้จึงต้องกลายเป็นคำว่า was built เนี่ย was built แปลว่าถูกสร้างในปี 1910 โอเค ต่อมา although but though even though even if และ however although แปลว่าถึงแม้ว่า อันนี้ไม่ได้อ่านว่าเอาตูดนะ เอาตูด มีคนออกเสียงว่าเอาตูดหรือเปล่านะ although although เนี่ย although กูใช้แบบนี้แล้วกัน although although แบบนี้แล้วกัน there are แม้ว่าจะมีนักเรียนยังไงนะ ครูเคยบอกว่า few a few little a little แตกต่างกันยังไงนะ few few a few ใช้กับนาม นับได้ นับได้พหูพจน์นะฮะบวกนามนับได้ นับได้ต้องเป็นพหูพจน์ด้วยนะแล้วก็ถ้านับไม่ได้ให้ใช้อะไร little a little โอเค little a little อ่ะบวกนามนับไม่ได้ นามนับไม่ได้อ่ะโดยอันนี้นักเรียนเนี่ย students จะต้องเป็นนามนับได้อยู่แล้วนะแต่ทีเนี้ยระหว่าง few กับ a few ต่างกันยังไงนะ มี a แปลว่าคือมองโลกแง่ดีมองโลกแง่ดี ถูกไหมคือแบบแม้ว่าจะน้อย แต่ก็ยังดีที่มี โอเค มี a คือมองโลกแง่ดี ก็เป็นไร ต้องเป็นแม้ว่าจะมีนักเรียนเพียงน้อยนิด แต่ครูก็สอนนะโอเค ต่อมา <coughs> ว้าว ถึงข้อยากละ โอเค ขอเบรกตรงนี้ก่อนนะ ได้ลองทำหรือยัง ขอให้ทุกคนลองทำนะ อยากเช็คเป็นงานเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเบรกแป๊บหนึ่งคือการเบรกแบบนี้ทีละนิดทีละนิดเนี่ย